วันนี้นะครับพามาดูกระบะสี่ประตูเกียร์อัตโนมัติรุ่นเริ่มต้นนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับชมในวันนี้นะครับ แบบนี้เลย รถมันค่อนข้างสูงนะคันนี้เพราะว่าคันนี้ยกมาสองนิ้วนะครับ แบบนี้เลย เห็นแบบเนี้ยล้อใหญ่ๆแบบเนี้ยนะครับพวงมาลัยเบามากนะครับ เนี่ยเบาเลยเบาจริงแบบนี้เลย มีโอกาสเป็นรอยง่ายกว่าพวกแผงประตูหรืออะไรพวกนี้อีกแบบนี้เลย รับให้ได้กับการสะเทือนเนาะความกระด้างที่จะเกิดขึ้นนะครับแบบนี้เลยลืมเปิดไฟหน้านะครับขับไปจนถึงบ้านแล้วอ้าวเอ้ยไฟหน้าลืมเปิดแบบนี้เลย ลองเทียบกันสองคันเลยนะครับ นี่ Raptor แท้นะครับสวัสดีครับผมอาร์ตนะครับ Car Project นะครับที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับผมรถกระบะที่อยู่ด้านหลังผมคันนี้นะครับเป็นกระบะสี่ประตูรุ่นเริ่มต้นเนาะปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเป็นราคาโปรโมชั่นเขานะครับจากเดิม เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท ลองบวกลบดูนะครับว่าลดไปเท่าไหร่ ผมพามาดูคันนี้ ว่าคุณผู้ชมเนี่ยซื้อคันนี้ไปนะได้อะไรนะครับในราคาเจ็ดเก้าเก้านะครับผมต้องแจ้งตรงนี้ก่อนว่าเจ็ดเก้าเก้านี้คือราคาจัดไฟแนนซ์นะครับไม่ใช่ราคาซื้อสดเนาะเพราะว่ามีบางคนเขาแบบโทรมาถามผมว่าราคาเนี้ยพี่ซื้อสดได้ไหมนะครับเพราะว่าราคามันช่างเร้าใจเหลือเกินเนาะ แต่บอกไม่ได้ครับ ไฟแนนซ์เท่านั้นนะฮะแต่ทีนี้จะดาวเยอะๆก็ได้นะดาวไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถ แล้วไปผ่อนที่เหลือน้อยๆก็ได้นะครับผมมา มาดูกันว่าคันนี้ทำอะไรบ้างก่อนรับชมนะฝากกดไลค์กดติดตาม Car Project ให้ด้วยนะครับถ้าอยากได้รถก็เบอร์ด้านล่างนะครับสามารถ แอดไลน์ได้ด้วยนะครับผมมามาดูกันคันนี้นะครับเหมือนเดิมครับเครื่องยนต์เปิดให้ดูก่อนนะฮะ รถมันค่อนข้างสูงนะคันนี้เพราะว่าคันนี้ยกมาสองนิ้วนะครับมันก็เลยจะดูว่าแบบผมก็อาจจะยกขึ้น เปิดยากๆหน่อยนะเพราะว่ารถมันสูงผมมันเสมอใช่ไหมไม่ใช่ <laughs> นะครับ อ่ะ ก็สูงประมาณนึงนะครับ ยกจากเดิมสองนิ้วเนาะนะฮะมันก็เลยทำให้แบบ ระยะเอื้อมมันก็จะต้องตึงนิดหน่อยนะครับมาดูเครื่องยนต์กัน สองจุดศูนย์ นะครับเทอร์โบหนึ่งลูกนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นพละกำลัง พื้นฐานของ Ford แล้วนะครับตั้งแต่รุ่นเกียร์ธรรมดานะครับรุ่นมาถึง เกียร์ออโต้แล้วก็ลามไปถึงตัวที่เป็น Wildtrak ขับสองก็จะได้ เครื่องยนต์เดียวกันเทอร์โบเดียวกันพละกำลังเช่นเดียวกันนะครับเกียร์อัตโนมัติหกสปีดเหมือนกันนะครับผมมาแต่สิ่งที่คันนี้แน่นอนว่าถ้าคุณผู้ชมซื้อไปมันก็จะได้ในเรื่องของราคา ที่ค่อนข้างประหยัดด้วยแล้วก็ได้เกียร์อัตโนมัติด้วยนะเป็นรถสี่ประตูอีกต่างหากนะครับ มันก็เลยคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปนะครับมามาดูเครื่องยนต์กันคันนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเนาะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบขนาดเล็กนะครับเครื่อง สองพัน เท่านั้นเองนะฮะแต่ก็พละกำลังก็ที่ผมบอกไปคือเพียงพอที่จะแบกรับ น้ำหนักของตัวรถนะครับเร่งแซงก็ เอาได้เอาได้นะเร่งแซงได้นะนะครับรอบต้นดีนะพันกว่าๆเท่านั้นเองนะครับข้อดีของพวกรอบต้นต่ำๆเนาะประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันนะครับ นี่แหละคือข้อดีเขานะตัวระบบระบายความร้อนนะครับที่ได้ในรถคันนี้คือไฟฟ้านะครับใช้ไฟฟ้าเข้ามาควบคุมเราไม่ต้องไปเจียดพละกำลังเครื่องยนต์มา <laughs> มาทำงานพัดลมก็คือจะได้ในเรื่องของประหยัดน้ำมันไปอีกหนึ่งส่วนด้วยนะครับแล้วก็ ไม่ต้องไปดึงรอบเครื่องมาปั่นไฟ อันนี้ก็เป็นข้อดีเขานะครับ ก็คือแยกระบบการทำงานไปเลย เครื่องเขาอยู่ของเขา พัดลมก็อยู่ของเขาไปนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ Ford เขาวิเคราะห์มาแล้วว่าเออทำแบบนี้แหละ มันจะเป็นการรีดพละกำลังออกมาได้ดีที่สุด แล้วก็ประหยัดที่สุดด้วยนะครับ แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะครับ ก็เป็นสเปคที่เราได้กันในทุกๆรุ่นเนาะ เอ จี เอ็ม แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับ ก็จะพ่วงไปถึงรุ่นที่เป็น Everest ขับ สี่ จนถึง Platinum ก็ได้แบตเตอรี่ชนิดเดียวกัน รวมถึงพวกรถสเปคออสเตรเลียต่างๆ ก็ได้สเปคแบตเตอรี่ตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันมีค่า ซี ซี เอ ที่สูง ยิ่งค่า ซี ซี เอ สูงเราก็สตาร์ทติดได้ง่ายในอุณหภูมิต่ำ เพราะว่าบ้านเขามันเย็นกว่าบ้านเรานะครับ จอดนานๆ มันก็ของเหลวมันเย็น ก็เลยเอาพละกำลังไฟของแบตเตอรี่เนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องการสตาร์ทเนาะ แต่บ้านเราผมมองว่าอาจจะไม่ไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพของแบตขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าบ้านเรามันร้อนเนาะ มันก็ทำให้รถมันสตาร์ทติดอยู่แล้ว แต่บางทีเราจอดตากฝนนะครับ จอดตากฝนนานๆ มันก็ต้องเย็นอยู่แล้ว อันเนี้ยมันก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะ เอาเป็นว่าเราได้สเปคเดียวกันกับตัวต่างประเทศนั่นแหละนะครับผม อ่ะ พวกเบรกก็เป็นเบรกไฮดรอลิกเบรกลมปกตินะครับผม อ่า นี่คือจุดเด่นของเครื่องยนต์เขานะครับ เครื่องยนต์เล็กนะครับ พละกำลังเยอะนะฮะ แบตเตอรี่ดีนะครับ แล้วก็ระบบระบายความร้อนเป็นไฟฟ้านะครับ นี่คือเครื่องยนต์ของ เอ แอล เอส ที่ถ้าคุณผู้ชมซื้อไปในราคา เจ็ดเก้าเก้า นะครับผม อ่ะ เจ็ดเก้าเก้า ตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่ายังไม่ได้รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะ บางแต่บางอย่างให้ได้ฟรีไป บางอย่างเพิ่มเงินนะครับ ก็พูดคุยกันในเรื่องราคานะครับ ต่างๆในรายละเอียดแคมเปญนะที่เราจะต้องมีการ adapt ให้กับลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมอ่ะ คันนี้หน้าตามันเหมือน Raptor เนาะนะครับ เหมือนขนาดไหนเดี๋ยวดูคันขาวนี่นะครับ เห็นไหมลองเทียบกันสองคันเลยนะครับ นี่ Raptor แท้นะครับ นะฮะ Raptor แท้ อันนี้เป็น Raptor ที่แปลงมาจาก เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ หน้าตาคล้ายๆกัน แต่ว่ามันก็จะมีความแตกต่างในบางอย่างเนาะ ทั้งพวกไฟหน้า ไอไฟหน้าเนี่ยมันเปลี่ยนเพิ่มได้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น matrix เนาะ แต่แก้มข้าง body ข้างเขาก็จะ Raptor มันก็จะอ้วนกว่า อันนี้ก็จะเล็กกว่าหน่อยนึง แต่โอเค ถ้าขับไปเผินๆแล้วแปะสติกเกอร์ Raptor ใครๆก็คิดว่า Raptor นะครับ นะ ซื้อ Raptor ราคาไม่ถึงล้านนะฮะ นะ เนี่ยก็แปลงหมดเลย ทั้งกระจังหน้ากันชนหน้า แล้วก็มีการทำสีกันชนลิ้นด้านล่างนะครับ ให้มันเป็นสีดำเพื่อให้มันดูเป็นคุมโทนไปเลยนะครับ กับรถคันนี้สีดำ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ปกติอยู่แล้วนะครับ มี Daytime ที่มันจะเปิดติดให้ตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนเลยนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะ Daytime ผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยสำคัญนะ มันสำคัญตรงที่บางทีเราขับขับอยู่ใช่ไหมบางคนแบบลืมเปิดไฟตอนกลางคืน Daytime มันติดให้ auto อยู่แล้วเนาะนะครับบางคนเราลืมเปิดไฟนะ มันก็จะช่วยให้เราอ่ามันจะช่วยส่องสว่างให้เราได้ประมาณนึงแต่จะบอกว่า ไอ้ เอ็กซ์ แอล เอส คันเนี้ยนะครับ คือเราได้เป็นไฟ auto อยู่แล้ว ไฟอัตโนมัตินะครับ คือแสงมันหมดปุ๊บแบบไฟมันติดให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้นะ ถ้าซื้อรถคันนี้ไปนะ ไฟหน้า auto เราไม่ต้องคอยเปิดปิดไฟเองเองนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเป็นนะ ลืมเปิดไฟหน้านะครับ ขับไปจนถึงบ้านแล้ว อ้าวเอ้ย ไฟหน้าลืมเปิดนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่อง ความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทางเรานะครับผมรถดำด้วยนะไฟหน้าไม่เปิดก็เรียบเรียบร้อยนะเอาจริงนะครับนะ สวยๆแบบนี้นะครับกับชุดหน้าที่เป็น Raptor เนาะนะครับลูกค้าผมก็แต่งแบบนี้เยอะนะครับนะด้านข้าง คันนี้ยกสองนิ้วยกในที่นี้คือ ยกเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้ มันสวยขึ้นด้วยแล้วก็เพื่อให้ล้อเนี่ย เพื่อให้ทรงเนี่ยมันเข้ากับล้อนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราไม่ยกนะเราใส่ล้อยางที่มันเป็นขอบยี่สิบแน่นอนว่ามันติดซุ้มมันเลี้ยวไม่ได้นะครับเราก็เลยต้องยกขึ้นเพื่อการนี้ด้วยนะครับนะ ลูกค้าก็เลือกเป็นยาง เอ็ม ที นะครับยางสามสิบสามนะฮะตัวนี้เป็นยางสามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าก็เป็นยาง oversize นะครับ แน่นอนแหละถ้าไม่ยกนะยังไงก็ติดนะปุ๊บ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 นะครับ นะแล้วก็การยกนะครับยกแบบขั้นพื้นฐานก็คือใส่ตัวก้อนรองที่หัวโช้คเพื่อให้มันสูงขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนปีกนกเนาะเพื่อคอยปรับหน้ายางให้มัน balance ที่สุดไม่ได้ไปกินด้านใดด้านหนึ่งนะครับแต่ถามว่าแบบเนี้ย ขับได้ไหมขับได้ครับขับได้ปกติเลยนะครับในเรื่องถ้าเรายกแล้วเราไม่เปลี่ยนโช้คอะขับได้ปกติแต่ เราก็ต้อง รับให้ได้กับการสะเทือนเนาะความกระด้างที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าใครมีงบประมาณเพียงพอผมก็แนะนำว่าเออเปลี่ยนโช้คซะมันก็จะจบกว่านะครับผมอันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับถ้าเรารับในเรื่องความกระด้างได้นะครับผมอ่ะ ประมาณนี้กันคันนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบนะสวยมากนะครับเดิมโรงงานนะครับ XLS ได้นี่มาด้วยนะนี่อันนี้ไม่ต้องตกใจนะว่าผมหักมันอันนี้มันคือตัวป้องกันเวลาเราโดนมอไซค์เฉี่ยวมอไซค์ชนปกติมันก็จะโดนปุ๊บแล้วมันจะหลุดไปเลยแต่ของ Ford เราเนี่ยมันพับได้นะครับมันไม่หักเนาะนอกจากจะโดนพวก สิบล้อนะนั่นถึงจะไปกับเขาเลยนะครับแล้วก็มีตัวไฟเลี้ยวให้ตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะ คือว่าเป็นรถที่ ก็คือใช้งานได้ได้อยู่แล้วนะครับซื้อไปก็ตอบโจทย์เลยเป็นเกียร์ออโต้เป็นสี่ประตูด้วยไปกับครอบครัวก็ได้นะครับ ระบบความปลอดภัยพอพอจะมีนะครับนะแล้วหลังคาใช้งานไม่ได้ติดเพื่อให้มันทรงดีเฉยๆนะครับ นี่เบ้ารองเราก็ติดให้เพราะว่ารถสีดำเวลาเราล้วงเข้าไปปุ๊บเนี่ยเล็บเล็บเราไปขูดแน่นอนว่ารอยแมวรอยขนแมวมันมาแน่นะครับแล้วก็ติดเบ้ารองเนาะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นส่วนที่ต้องต้องเกิดรอยง่ายที่สุดนะครับเอาจริงนะเบ้ารองเนี่ย มีโอกาสเป็นรอยง่ายกว่าพวกแผงประตูหรืออะไรพวกนี้อีกนะครับเพราะว่าเราต้องเจอกับมันตลอดเราล้วงเราล้วงเข้าปุ๊บปุ๊บเงี้ยมันข่วนตลอดนะครับเราไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำนะฮะอ่ะมาด้านท้าย roll bar เป็นทรงปืนกลก็เป็นกระบอกคู่เนาะบนล่างนะเป็นงานของ Hamer นะตัวนี้ก็ เลือกใส่ให้มัน จริงๆเราก็เลือกใส่ได้แหละว่าจะใส่ตัวไหนเนาะแล้วแต่ความชอบแต่ถ้าใส่ตัวเนี้ยมันก็จะยาวไปเต็มถึงท้ายกระบะเลยนะมันก็จะดูแบบเอ้ยไม่โล้นนะดูเต็มเนาะและสำคัญนะครับน้ำมันนี่เราเจอกับเอเวอเรสต์กันเยอะเนาะซึ่งเปิดฝาถังมามันเจอ AdBlue ในเอเวอเรสต์นะครับแต่ว่ากระบะไม่มีกระบะไม่ต้องเติม AdBlue นะครับมั่นใจได้นะครับเรายังแต่เราผ่านมาตรฐาน Euro Five นะเพราะว่าเรามีวิธีการ นะครับเผากองเขม่าด้วยตัวเองเนาะก็ลูกค้าที่ซื้อกระบะไปก็ไม่ต้องเติม AdBlue นะครับนี่ก็เป็นการ save ประหยัดตังค์ได้ด้วยเนาะน้ำมันก็เป็นดีเซลนะครับแปดสิบลิตรเนาะ สองพันห้าร้อย เต็มถังนะครับ ฝาท้ายนะครับ คืออยากจะเปิดนะ แต่ถ้าเปิดออกมากลัวมันจะไหลออกมาเยอะเลย เพราะเพราะของที่เราคืนให้ลูกค้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างหนักนะ เพราะว่ามันเป็นกันชนท้ายนะฮะ แล้วก็ขออนุญาตไม่เปิดแล้วกันนะครับ แต่ให้ดูว่าคันนี้มีการติดฝาครอบท้ายเพื่อเพิ่ม เพิ่มมิติจริงๆ เพิ่มให้มันดูนูนขึ้นมา แล้วมันก็จะดูดุขึ้นด้วยนะครับ ให้มันรับกับพวกครอบไฟต่างๆนะฮะ กล้องมองขนาดถอยมีให้นะครับ กล้องอยู่ใต้โลโก้นะฮะ นี่สวย แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วผมว่ากล้องเนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญนะครับสำคัญกว่าการไปติดเซ็นเซอร์อีกนะครับ อ่ะ กันชนท้ายนะครับ เป็นของ Outlander อ่า Outlander มีหลายทรงนะครับ อันนี้จะเป็นทรงใหญ่นะครับ ทรง Matrix นะฮะ ไม่ใช่ไฟหน้า Matrix นะ เป็นชื่อเขาเนี่ยเขียนว่า Matrix นะครับผม แล้วก็มีการเติมตัวหัวบอลลากนะครับตอนนี้ก็เอาไว้ใช้งานลากนู่นลากนี่ได้นะครับ นะ แล้วก็ตัวนี้ก็ติดได้ จริงๆอ่ะผมบอกเลยว่าแต่งแบบเนี้ย ลูกค้าเจ้าของคันนี้ไม่ได้เอาไปลากอะไรหรอก แต่งเพื่อให้มันเข้าเซ็ตนะครับ ให้มันดูสวยนะฮะ คนซื้อฟอร์ดไปแต่งแบบเนี้ย บอกพี่ไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยพี่แต่งเพราะว่าพี่ชอบพี่อยากให้มันดูดุดุออฟโรดออฟโรดหน่อยนะครับ ผมมาดูภายในกันนะครับสำหรับภายในคันนี้นะ เนี่ย XLS เนี่ย ได้เบาะหนังนะครับ ได้เบาะหนังเลยจากโรงงานด้วย มันก็จะดูพรีเมียมนะครับพรีเมียมกว่าเราไปทำเองด้วยนะครับผมอ่ะพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะเดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดูนะครับ นี่ เนี่ยต้องสตาร์ทก่อนนะครับ เห็นแบบเนี้ยล้อใหญ่ๆแบบเนี้ยนะครับพวงมาลัยเบามากนะครับ เนี่ยเบาเลยเบาจริงนะผู้หญิงขับได้ขับง่ายนะครับผู้ชายยิ่งสบายมือเลยนะครับนะนี่คือข้อดีของพวงมาลัยเขาสามารถเซตค่าต่างๆหน้าจอได้บนพวงมาลัยเลยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ อันเนี้ยพีคสุดคือนี่นะฮะรองแก้วนะครับ ติดมา ผมว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นกับคนขับรถทุกวันนี้เนาะไม่ว่าเราจะขับใกล้ขับไกลอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันได้ใช้แน่นอนนะครับ เราต้องมีแก้วไม่กาแฟก็เยตินะครับเพราะทุกวันนี้คนจะพกเยติกันเยอะคนละแก้วนะแก้วเก็บความเย็นนะครับ เพื่อประหยัดการซื้อน้ำแข็ง <laughs> เพราะว่าน้ำแข็งหมดไวมากใช่ไหมนะครับบ้านเรามันร้อนไอ้ตรงเนี้ยโอ๊ยมันได้ใช้แล้วเราก็วางหยิบดกหยิบดกได้เลยนะครับหรือถ้ายังไม่พอนี่ข้างประตูก็มีให้วางอีกหนึ่งจุดนะฮะนี่ตรงนี้นะครับนะนี่เมื่อกี้กระจกข้างเป็นปรับไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะฮะแล้วก็ตรงนี้กลับมาที่วางแก้วต่อนะครับ ตรงกลางวางได้เพิ่มได้อีกสองสองแก้วสองแก้วนะครับนี่ตรงนี้เห็นปะเนี่ยวางเพิ่มได้อีกเนาะเกียร์ออโต้เนาะแล้วก็เพิ่มเป็น manual ได้นะครับ เพิ่มยังไงล่ะ ผมเพิ่มให้ดูนะ ผมดึงมาที่ D แล้วผมก็โยกมา M ดูที่หน้าจอนะครับ มันจะขึ้น เอ็ม หนึ่ง เห็นปะมันเป็น manual เราสามารถบวกได้นะครับ ตอนนี้มันบวกได้แค่สองเพราะว่ารถจอดอยู่เนาะนะครับเนี่ยบวกหนึ่งบวกสองเห็นไหมถ้ารถวิ่งอ่ะเราสามารถบวกเพิ่มบวกลบได้เลยจนถึงหกนะครับอ่ะนี่นะครับนี่คือระบบเกียร์เขาหก speed นะครับผมอ่ะมีโหมดการขับขี่ให้อีกสี่โหมดนะครับ กดที่ตรงนี้นะฮะ มีโหมดการขับขี่ให้อีกสี่โหมดเนาะกดที่ตรงนี้เนี่ยครับรูปธงชาติ รูปใบไม้นะครับผมกดหนึ่งทีปุ๊บมันจะเป็นหน้าจอนี้ขึ้นมาปกติ เปลี่ยนไปเป็นประหยัดเป็นลากพ่วงเป็นถนนลื่นนะครับ ก็เรียกใช้ตามพื้นถนนตามสภาพ ทางที่เราไปนะครับ จอกลาง ใหญ่มาก สิบ นิ้วนะฮะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะฮะนี่นะครับ เชื่อมโทรศัพท์ได้เลย นะครับ ระบบแอร์ ปรับอุณหภูมิเองนะครับ นี่ นี่ นะฮะแอร์แรงมากนะครับผมอ่ะ นี่สวยงามกับ XLS คันนี้นะครับ นี่มีไฟให้มีที่เก็บแก้ว ไม่ใช่ที่เก็บแว่นนะครับไม่ใช่เก็บแก้วนะฮะกระจกอ่ะตรงนี้ก็ไม่มีไม่ได้ใช้ นะครับ จะไปใช้อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ ผู้โดยสารนะครับนี่ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็มี ที่วางโทรศัพท์ตรงนี้วางโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็มีลิ้นชัก นี่ครับมีลิ้นชัก เกบนเกบนไม่มีครับ มีเกะล่างนะนะประมาณนี้นะครับ ผมอ่ะก็ลงยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถสูงเนาะ ก็นะครับ คุณผู้ชมถ้าต้องการ ซื้อ Ranger XLS นะครับ แต่งแบบเนี้ยหรือแต่งแบบไหนก็ได้แหละนะครับ หรือจะเป็นรุ่นอื่นๆ ก็โทรเข้ามาได้นะครับ เบอร์ด้านล่าง เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ ถ้าไม่สะดวกโทรเนาะอยากสอบถามข้อมูลต่างๆ ก็พิมพ์ member แอดไลน์ได้เป็น ไอ ดี ไลน์ได้ด้วยนะครับผม Art Car Project เนาะฝาก XLS คันนี้ ไว้เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางการแต่งรถให้อีกหนึ่งคัน แล้วก็ ใครที่ต้องการออปชันประมาณนี้ ราคาประมาณนี้ คันนี้ผมว่าตอบโจทย์นะครับ เจ็ดเก้าเก้า ราคาโปรโมชั่นนะครับ แต่งแบบเนี้ย ไม่แพง เพิ่มอีกนิดหน่อยก็ได้สวยแล้วไม่ถึงล้าน ผมบอกเลยแต่งแบบนี้ไม่ถึงล้านนะครับ กดไลค์กดติดตาม Car Project อยากได้โทรมานะนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าเป็นรถรุ่นอะไรนั้น คอมเมนต์เข้ามาได้นะ ถ้าอยากดูรุ่นไหน อยากให้เอารุ่นไหนมารีวิว คอมเมนต์เข้ามานะครับวันนี้ผม Art Car Project ไปแล้ว สวัสดีครับ